อีกหนึ่งเรื่องเดี๋ยวพาลงกอกันไปค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.สำนักงานเกาะสมุยค่ะก็ได้มีการเปิดตัวเส้นทางท่องเที่ยว
ครับ
low carbon เขามีการจัดกิจกรรมขี่อีไบค์ไปกินห่อรอชม
อืม
sunset ชื่อน่าสนใจนะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบชูประเพณีกินห่อและก็รวมกันรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยในท้องถนนค่ะ โดยที่อาคารท่าเทียบเรือแห่งที่1อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนางสาวนิธารัตน์วานิจเจริญผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเกาะสมุยก็ได้รวมกับบริษัท AS มาชาจำกัดสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุยสถานีตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุยและก็มีหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนที่เกี่ยวข้องค่ะมารวมกันจัดกิจกรรมขี่อีไบค์ไปกินห่อรอชม sunset ค่ะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวแบบ low carbon เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบสนับสนุนความเข้มแข็งของชุมชนและก็ท้องถิ่นรวมไปถึงมีสินค้าผลิตภัณฑ์ของชุมชนค่ะด้วยการนำประเพณีการกินห่อของชาวเกาะสมุยนี่แหละเอามาให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสกันให้เกิดการรับรู้และก็เข้าใจถึงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของชาวเกาะสมุยจากการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
อืม อืม ครับตอนนี้แนวคิดการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบกลับมาเป็นเทรนด์อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการท่องเที่ยวทั้งที่มีผู้มาเยือนและก็เจ้าบ้านมีความรับผิดชอบตระหนักถึงความยั่งยืนเพื่อรวมกันลดผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมากที่สุดนะครับอีกทางเป็นการรักษาทรัพยากรให้คงอยู่ต่อไปนะครับสำหรับกิจกรรมขี่อีไบค์ไปกินห่อรอชมซันเซ็ตนี่แหละครับมีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกว่า40คนครับขับขี่ด้วยรถเครื่องไขว้คว้า20คันเดินทางจากลานจอดรถท่าเทียบเรือหน้าทอนไปยังร้านอาหารเข้าป่านาเลตาลิ่งงามมานะครับเส้นทางการท่องเที่ยวในครั้งนี้ในเจ้าหน้าที่ตำรวจเกาะมุยก็กำชับผู้ร่วมกิจกรรมให้สวมหมวกกันน็อกด้วยก็สร้างความตระหนักแก่คนขับและก็ผู้ประกอบการรถเช่าให้กดกล้าใบขับขี่และให้ผู้เช่าในสวมหมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยลดอุบัติเหตุและก็เสริมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับนอกจากนี้กิจกรรมก็ยังเป็นความสนุก
ค่ะ
เป็นข้อไปกับเป็นการสนับสนุนความเข้มแข็งของชุมชนโดยการกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับจาก Honey Road Herb Garden and Art นะครับส่วนสมุนไพรท้องถิ่นของสมุยที่นำเสนอโดยส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวเนี่ยรู้จักวิถีสมุยในมุมมองไม่นะครับพร้อมทั้งหนังสือวัฒนธรรมประเพณีกินห่อวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวมุยที่สืบกันมาให้เป็นที่รู้จักกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับนะเราไปฟังเสียงท่านผอ.ทท.กันเลยครับ
ค่ะ
กิจกรรม หนึ่งที่ททท.อยากจะจัดก็คือเชื่อมโยงกับท่องเที่ยวชุมชน ก็คือเรามีประเพณีดั้งเดิมก็คือประเพณีกินหอกินหอที่สมุยก็คือ เวลามีเพื่อนฝูงหรือว่ามีญาติพี่น้องจากแดนไกลมาอะไรพวกนี้ค่ะ เราก็จะทำกับข้าวไปนั่งทานกันชายทะเลนั่งล้อมวง แล้วก็ พูดคุยสัพเพเหระต่างๆค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ททท.อยากจะประชาสัมพันธ์ แล้วก็นักท่องเที่ยวเข้าใจถึงวิถีชีวิตของสมุยที่ยังมีเสน่ห์อยู่อะค่ะ
อืม